เราเนี่ยชอบบรรยากาศแบบสวิส เพราะว่ามีเขามี snow อยู่ข้างบนเป็นเคเบิลคาร์เขาอาจจะชอบนั่งเรือจ้าง เพราะว่าคนเราเนี่ยมันจะชอบอะไรที่มันแปลก ชอบเห็นต้นกล้วย ต้นมะละกอที่มันไม่เหมือนกัน ถ้าคุณไปเที่ยวแล้วมันเหมือนบ้าน มันจะไปทำไมเล่า เพราะฉะนั้นเขาก็อยากมา และคนไทยเนี่ยเห็นฝรั่งมา คนไทยเนี่ยจะมองว่าฝรั่งค่อนข้างสูง แต่ถ้าเจอแขกมาเนี่ยเราจะดูถูกแขก เจอคนดำมาเราจะดูถูกคนดำ แต่ถ้าเราเจอฝรั่งและสมมุติว่าคุณเป็นชาวสวิสที่เป็นฝรั่งจ๋าเลย หรือเป็นคนอังกฤษมาเมืองไทย คนไทยเนี่ยมักจะใจดีนอบน้อมกับคนที่ดูสูงกว่า ในระบบอุปถัมภ์จะดูแลนายดี โอ้ พวกนี้ก็จะรู้สึกคนไทยเนี่ยมัน nice มากเลย Yes sir ทุกอย่างได้ทั้งนั้น จริงป่ะ?